วันนี้เราจะพาไปเที่ยววัดขุนสมุทรจีนนะครับ จะตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ใครที่สนใจไปเที่ยวครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับ เวลา 7 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ โดยนอกจากตัววัดแล้วครับ บริเวณใกล้เคียงยังมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นชุมชนนะครับ บ้านขุนสมุทรจีน แล้วก็โฮมสเตย์บ้านขุนสมุทรจีนด้วยนะครับ เมื่อก่อนวัดขุนสมุทรจีนนะครับ จะเป็นวัดขนาดใหญ่ริมอ่าวไทยนะครับ แต่ว่าถูกน้ำทะเลกัดเซาะนะครับ กินพื้นที่บริเวณวัดนะครับ หลายกิโลเมตร จนกลายเป็นเกาะนะครับ แล้วก็เกิดความกังวลนะครับ ว่าวัดสวยงามเงียบสงบริมทะเลแห่งเนี้ย อาจจะจมไม่วันใดก็วันหนึ่งในอนาคตนะครับ ชาวบ้านในชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนนะครับ จึงร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยอาศัยเสาไฟฟ้าเก่าครับ ปักเป็นแถวเพื่อสร้างแนวเขื่อนหินป้องกันคลื่นทะเลและดักตะกอนนะครับ รวมถึงทางวัดได้ยกพื้นให้สูงขึ้นด้วยโครงไม้นะครับ และปลูกไม้ป่าชายเลน เพื่อเพิ่มความหนาแน่นให้เป็นธรรมชาตินะครับ จึงทำให้วัดแห่งนี้ครับ รวมถึงพระอุโบสถนะครับ กลายเป็นสถานที่ทางศาสนาที่มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับ
ครับ จุดนั้นจะเป็นโป๊ะท่าเทียบเรือ มาวัดขุนสมุทรจีนนะครับ ปัจจุบันสามารถนำรถมาได้แล้วนะครับ นี่จะเป็นทางรถยนต์
จากท่าเทียบเรือตรงนี้นะครับ เราต้องเดินทางไปวัดอีกประมาณ 2 กิโลนะครับ จุดนี้จะมีรถ3ล้อไว้คอยให้บริการนะครับ หรือว่าใครที่อยากเดินเข้าไปก็สามารถเดินเข้าไปได้ครับ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณวัดขุนสมุทรจีนแล้วนะครับ จะมีร้านอาหาร มีร้านเครื่องดื่ม จุดจอดรถ3ล้อนะครับ ตรงข้างหน้า
ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ จะมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่นะครับ ที่หันหน้าไปทางทะเล เหมือนกับกำลังยืนหยัดต่อสู้กับคลื่นลม และทะเลจากธรรมชาติที่กำลังกัดกร่อนเข้ามาทีละน้อยนะครับ เขาว่ากันว่าพื้นที่แถวเนี้ยครับ หากยังไม่ได้รับการแก้ไขครับ ทุกๆ 20 ถึง 30 ปีเนี่ยครับ พื้นที่จะหายไปประมาณ 1 กิโลเมตรครับ บวกกับภาวะโลกร้อนที่ทำให้คลื่นแรงขึ้นนะครับ น้ำทะเลเพิ่มขึ้น จึงทำให้ครั้งหนึ่งพระอุโบสถเก่าแก่ครับภายในวัดต้องจมอยู่ใต้น้ำบางส่วนตอนเวลาน้ำขึ้นนะครับ และสามารถเข้าชมได้เมื่อน้ำลดครับ ด้านในเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อปากแดงนะครับ ปัจจุบันทางวัดได้มีการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่เพื่อทดแทนหลังเดิมนะครับ บริเวณด้านข้างๆนะครับ จะมีเก๋งจีนนะครับ ที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมนะครับ โดยสามารถเข้าไปกราบขอพรกันได้ครับ จุดนี้คิดว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยที่สุดนะครับ ของวัดขุนสมุทรจีนนะครับ จะเป็นสะพานทอดยาวไปในทะเลนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมองเห็นเสาไฟฟ้าเก่านะครับ ที่ถูกปักเรียงกันนะครับ เพื่อสร้างแนวเขื่อนป้องกันคลื่นทะเลและดักตะกอนนะครับ ที่มาจากความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชนนะครับ ปัจจุบันน้ำทะเลได้กัดเซาะฝั่งเข้ามาเรื่อยๆครับ ส่งผลให้ชาวบ้านต้องคอยขยับเข้าฝั่งหลายครั้งนะครับ จากเดิมที่ชุมชนขุนสมุทรจีน จะมีประชากรอยู่ประมาณ 400 คนนะครับ ปัจจุบันลดลงกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือเพียงประมาณ 200 คนครับ ภายในวัดจะมีซากโครงกระดูกสัตว์ทะเลขนาดใหญ่นะครับ ที่ถูกวางแสดงไว้นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นชนิดไหนนะครับ แต่เป็นที่ดึงดูดใจแก่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเด็กๆนะครับสำหรับใครที่สนใจมาเที่ยววัดขุนสมุทรจีนนะครับ ภายในวัดก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เช่น ร้านค้าเล็กๆนะครับ ร้านขายอาหาร ร้านขายน้ำ ร้านขายของชำต่างๆนะครับ สถานที่เที่ยวใกล้เคียงก็มีนะครับ ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน พิพิธภัณฑ์ขุนสมุทรจีน หรือศาลเจ้าหนุ่มน้อยลอยชายนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ